สวัสดีครับพี่น้องครับ มาแล้วแม่ยาพ่อมาแล้วพี่น้องครับแฟนคลับ เอฟ ซี เฮาที่คิดฮอดคิดถึงสู้ขู่สู้คนนะครับคลิปนี้พาพี่น้องเฮามายามรอบยามตรงนะครับว่านี่ฝนตกช่วงบ่ายสองโมงนะครับพี่น้องนะครับมีโอกาส ใส่ตรงไว้หมู่บ้านนี่เป็นเทื่อแรกเลยที่ผมใส่ตรงนะครับพี่น้องแต่สิพาพี่น้องเฮาไปยามเมืองว่าเฮาสิหมานหรือบ่หมานกันนะครับแต่ตอนนี้พาพี่น้องเฮาไปยามรอบซะก่อนนะครับผมใส่ไว้เทิงโคกนะครับมื้อนี้แม่ลำเภาบ่ได้มานำนะครับมื้อนี้เพิ่นไปใส่บาตร เนื่องในวันแม่แห่งชาตินะครับบาทเฮาเอิ่นว่าวันแม่นะครับพี่น้องเอ้าคลิปนี้มากับจานตายกับหมาข้าวเหนียวนะครับเอ้าไปเฮาไปเบิ่งกันว่าเฮาสิหมานบ่นะครับใช่ล่ะข้าวเหนียวข้าวเหนียว ไปลูกไป เนี่ยข้าวเหนียวก็มานํกันนะครับพี่น้องไป ได้ถังนะครับพี่น้องอาจจะชุกลงหุกในจังหน่อยนะครับพาพี่น้องเฮาไป เบิ่งกันนะครับยามรอบเช้านี้นะครับ โอ้น้ำสาห้อมสิจอดใจกันแล้วพี่น้องเลย โทษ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  อ่าสาเทิง <laughs> สาไตพี่น้องโอ้ยผักกระแยงเอามาปลูกไว้จมน้ำปอดปอดเลยพี่น้องเลยบ้านนี้ ฝนแห้งนะครับพี่น้องหมู่บ้านนี่ช่วงบ่ายสองโมงนะครับ ว่านนี่ฝนแห้งคักอีหลีนะครับ โอ้น้ำเต็มสาเลยบ้านนี่นะครับ โอ้อ้อยกะงามนะครับ พาพี่น้องครับไปอยากมึง หลอบก่อนนะครับ โอ้ล่นขึ้นมาหอดพี่เลยบาทนี่ น้ำไหลโคกมาเลยนะครับพี่น้อง <laughs> น้ำไหลโคกลงมาหนีน้ำทางลงมาสาเลยนะครับหมู่บ้านเนี่ยผมมาใส่รอบดักไว้นี่นะครับแล้วก็ไปใส่ตรงไว้หน้านะครับเดี๋ยวพาพี่น้องพาไปยามน้ำกันนะครับ โอ้ เต่านี่นะครับอาจจะสุกลงหกในจังน้อยอย่าไล่ตาเด้อพี่น้องเลย เอ้า มาแล้ว มาแล้วมาแล้วมาข้าวเหนียวมาครับโอ้แปลนดี อึบอึบน้ำไหลลัดใส่กันไปเนาะ น้ำไหลลัดใส่กันหรือยัง โอ้น้ำมาท่านได้ลัดใส่กัน อืม ยังยังอยู่นะครับพี่น้องเอายังยังอยู่ โอ้ไหลเพราะ ลิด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 นี่นะครับบ่ท่านได้ไหลแห้งปานใดนะครับ อ่ะพาพี่น้องเข้าไปลง อ่ะทั้งหน้าลุ่มกันนะครับ ตอนนี้ย่างไปนะครับพี่น้องเพราะว่า ฝนตกมันจืดมันมืนรถ รถมืน นะครับ แต่ย่าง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  ย่างไอ้นี่ย่างไปเร็ว ครับพี่น้องครับพยายามตรงทั้งคุณนะครับ อยู่นี่สองหลังใส่อวยใส่กันไว้ แล้วก็อยู่ข้างลุ่มอีกหลังหนึ่ง ใส่ตรงไว้ อาจจะมีป่าบืนลงไปใส่เพราะฉะนั้น ไปทางของยางลงไปทำกันนะครับ โอ้อ่อยงามขนาดนะครับพี่น้องเฮ้ยปีนี้ ทำคือเก่า นะครับ เดิน เนี่ยหลอกหนาต้องน้องต้องน้องมานำทุกมือ แม่ลำเภาบ่มากกับมากกับข้าวเหนียวนี่แหละพี่น้อง ยังยังยัง นี่ครับ โอ้มาทางนี้ก็งามเหมือนกันอ้อยแม่ลำเภาฟังนี่พี่น้องนะครับ ฟังนี่ของแม่ลำเภา ฟังนี่ของน้องสาวเพิ่นนะครับ นี่พี่น้องมันท่ามันจืดมันไปยาก นะครับแต่ว่าพาพี่น้องครับเบิ่งบรรยากาศนะครับ ไปน้ำกันหลังฝนตกแล้วนะครับ ว่านนี่ตกแห้งคักอีหลีนะครับเมื่อวานนี่ นะครับว่าตกแห้งคักอีหลี โอ้มาหอดนี่น้ำท่วมเลยพี่น้องเลยบ้าน <laughs> น้ำหงออกจากโอ้ยไหลใส่ปุ๋ยออกมาเบิดแล้วเนาะ ไว้ได้จะไม่ได้กินปุ๋ย ฝนดีคัก พี่น้องเอ้ย ไปย่างไปอีกดีเลยใกล้หอดเถียงลุ่มแล้ว อ๋อผมหอดหน้าลุ่มแล้วพี่น้องบาดนี่ สอบบรรยากาศบ้านเฮานะครับพี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝนอึมครึมอึมครึมอยู่นะครับพี่น้องพร้อมที่สิตกเลยตลอด <laughs> ฝนนะครับโอ้ย นะครับหน้าฝนเขียวชอุ่มนะครับพี่น้อง โอ้น้ำสาเต็มหม้อกอกได้บาดนี่ โถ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  เนี่ยมันโพดโพดแต่บาดนี่ โอ้ขึ้นคักขึ้นแน่แต่น้ำ บ่มันเข่าท่วมน้ำเบิดแล้วหรือบาดนี่ โถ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  โอ้ ครับพี่น้องครับเบิ่งรอบหลังนี้ก่อนนะครับ ให้เบิ่งรอบหลังนี้ก่อน นะครับ สนุกหัวโอ้ทั้งบุญอาบรับมาเลยพี่น้องเลย โถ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 โอ้เป็นหูอูดหลูดไปเลยบาดนี้ โอ้เนี่ยใดเนี่ยใดเนี่ยบาด น้ำล้น โอ้รอบหลังนี่บ่มัน <laughs> มันไปน้ำน้ำหรอบ่เนาะบาดนี้ ไอ้บูรอบบาดนี้โอ้โอ้ โอ้ยังยังอยู่พี่น้อง มีปลาบ่ บ่มีหยัง <laughs> บ่มีหยังบ่มีหยัง โอ้หมู่บ้านนี่นะ น้ำขึ้นคัก <laughs> ขึ้นจนบ่ฮอดพี่น้องตอนนี้มันบวกแล้วนี่ครับ ตัวต้องผู้ใส่เบ็ดไว้จะมาข้างโคกเธอเลย อืม เอาเอาไปนี่ซะก่อน โอ้ผุนน้ำล้นฟ้าฟ้าเลย นะครับ เอา พาพี่น้องเขาลงไปเบิ่งตรงบัดนี่ จักว่าแนวใดเป็นแนวใดขาดเป็นละหดละหุยได้บาดนี่ เขาเปื้อไปปัดเลยพี่น้องเลย <laughs> โอ้น้ำมาแห้งนะครับพี่น้องว่านฝนตกตกแห้งค่ะอีหลีว่านผมก็มาอัดน้ำไว้เฮือนว่านนี่ มาเนี่ยเมื่อเช้า ขาดออกอีก ฝนแห้งหลายนี่ครับ พี่น้องเลยนะครับ โอ้เขางามแล้วงามแล้ว โอ้เป็นแต่ใส่เบ็ดยังเว้นดีแต่นอนนี่เนาะ ใส่เบ็ดยังเว้นบ้างนี่ ครับ ไปเบิ่งตรงนะครับ เป็นไดตรง เออ อันนี้ออกไปเป็นหูอูดหลูดด้วยกันล่ะพี่น้องเลย ไหลลงนี้นะครับ อือหือ นะครับ ใส่เบ็ดย่างเว้นตอนละสมัยคือพ่อสมัยเป็นเด็กน้อย <laughs> เอาล่นออกใส่กันบัดได้มองอะไรก็ได้ อ่ะพี่น้อง บ้านเฮาใส่ตรง ยามตอนยามลีละยามนี่นะครับ ฝาดตกฝนลงนะครับ โอ้ใส่เบ็ดคือสิ ดีแท้เนาะนี่เนาะใส่เบ็ดย่างเว้นนี่เนาะ เอาไปพี่น้อง โอ้เห็นแหล่ๆอยู่พี่น้อง <laughs> โอ้ เนี่ยมองหัวซะซะใหญ่ยังจะไป <laughs> โอ้มือแต่มองหัว โทษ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  โอ้เป็นไดบาดนี่ โทษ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  มีหยังบ่เนาะบาดนี่ อือหือ ขันนี้จะไปได้โดดโอ้อันนี้ปวดออกไปเลยพี่น้องเลย โทษโทษโทษ โอ้ยังบ่เนาะปลานี่เนาะ เขาบ่เนาะ เบิ่งเบิ่งจักบาทก่อน โอ้แม่ลำพ่อก็ว่าได้มานำ มีหยังบ่ โอ้ยังแน่นอนนี่เนาะพี่น้องเลย เดี๋ยวเด้อ ยำมึงจักบาทก่อน นะครับ ว่ามันขี่ม้วนฟู่บ่ตะเรือได้ถือกระไดนี่ เออยักก็บ่ได้ ปลาโธ่พี่น้องเอ้ยปลาซิว โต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 ปลาซิวปลาซิว อื้อหือ เดี๋ยวเด้อ ขออนุญาตพี่น้องเขาแก่เอาขึ้นมาเทใส่จักบาทซะก่อนนะครับพี่น้อง พี่น้องเขาเบิ่งน้ำกัน <laughs> ปลาซิว โอ้พอได้กินอยู่ตัวนี้พี่น้องปลาซิวเนี่ยครับอืมมีปู ปลาซิว โอ้โต เนี่ยพี่น้องโอ้ โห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  เฮงได้บาทเนี่ย เอาโพดโพโม่บักแจงใช่บาทนี่ โตแม่นะพ่อมันจะทนเลือกได้หรือบาทนี่ <laughs> โอ้โต โอ้ยตรงโยดเลยพี่น้องเลย <laughs> โอ้น้ำมาแห้งหลายตรงโยด โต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 เนี่ยเดี๋ยวเป็นแนวใดแน่นี่โอ้หลักถอน ว่าได้เสียบไหมซะบ่นอนนี่เนาะบาดนี้ โตโตโตน้ำแห้งคักอีหลีพี่น้องน้ำแห้งคักอีหลี นะครับเอาคลิปนี้พาพี่น้องเขาเบิ่งบรรยากาศยามมื้อเช้าการยามตรงนะครับมื้อนี้บ่หมานปานใดนะครับ น้ำตรงมันหยดก่อนนะครับเดี๋ยวพาพี่น้องเขาเบิ่งอีกคลิปหน้า ฝนสิตกไปเรื่อยๆนะครับพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องเขาเบิ่งแต่ละคลิปไปเรื่อยๆนะครับขอบคุณความรักความแพงพี่น้องเฮานะครับที่ติดตามช่องลำเภาตะลุวันพาเพลินนะครับคลิปนี้เอาไว้ซ้ำนี้คลิปหน้าพบกันใหม่ขอบคุณครับพี่น้องครับสวัสดีครับ